ทับหลังที่ได้จากภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษกำหนดอายุอยู่ในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 พุทธศตวรรษที่ 15 คือช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 1401 ถึง 1500 พุทธศตวรรษที่ 16 คือช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 1501 ถึง 1600 ศิลปะของแบบเกาะแกนับเป็นภาพทับหลังที่แปลกและหาได้ชมยากมากในงานศิลปะเช่นนี้ของฝั่งประเทศไทย ปัจจุบันทับหลังชิ้นนี้ถูกนำมาตั้งและโบกปูนถาวรไว้ที่วัดสุพรรณรัตน์บ้านพรานตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเพื่อป้องกันการถูกโจรกรรม บริเวณสันเขาด้านทิศเหนือภูฝ้ายเป็นภูเขาลูกโดดสูงจากพื้นที่ราบโดยรอบประมาณ 50-120 เมตร และห่างจากเทือกเขาพนมดงรักซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชามาทางทิศเหนือระยะทางเพียง 30 กิโลเมตรเท่านั้นทั้งนี้โบราณสถานปราสาทภูฝ้ายเป็นศาสนสถานประจำชุมชน ผลจากการขุดแต่งศึกษาปราสาทภูฝ้ายในปี 2556 สามารถกำหนดอายุสมัย และรูปแบบ การใช้งานโบราณสถานปราสาทภูฝ้ายได้ดังนี้ พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ศิลปะของแบบเกาะแกเริ่มปรากฏในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการสร้างปราสาทหินและทับหลังที่มีลวดลายเฉพาะตัว พุทธศตวรรษที่ 14 ศิลปะของแบบบาปวนเริ่มแพร่หลายมีการพัฒนารูปแบบทับหลักให้มีความซับซ้อนมากขึ้น พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 ช่วงเวลาที่สร้างปราสาทภูฝ้ายและทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์เป็นช่วงที่ศิลปะของแบบเกาะแกและแบบบรรทายสรีเฟื่องฟู พุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ศิลปะของแบบนครวัดและบายนเริ่มแพร่หลาย ทับหลังมีลวดลายที่ซับซ้อนและประณีตมากขึ้น ปราสาทประธาน สร้างด้วยอิฐและศิลาเลง อยู่ในผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุม มีขนาดด้านละ 7.20 เมตร สร้างบนลานหินธรรมชาติของภูฝ้าย ปัจจุบันหลงเหลือเฉพาะส่วนฐานรองรับเรือนธาตุซึ่งก่อด้วยศิลาเลงสูงจากพื้นดินประมาณ 1.75 เมตร มีการศึกษาเปรียบเทียบกับปราสาทหลังอื่นๆพบว่า แผนผังเรือนธาตุของปราสาทภูฝ้าย มีลักษณะคล้ายกับปราสาทเนียงขมเหลากลุ่มโบราณสถานกอกเก ปราสาทมีชัยอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ศิลปะของเบตแปรรูปพุทธศักราช 1487 ถึง 1511 และปราสาทเบงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ศิลปะของแบบบรรทายสรีพุทธศักราช 1511 ถึง 1544 จากรายงานฉบับดังกล่าวจึงกำหนดให้ปราสาทภูฝ้ายน่าจะมีอายุอยู่ในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 16 สิ่งสำคัญของปราสาทภูฝ้ายคือภาพสลักทับหลังพระวิษณุอนันต์สายิน ปัทมนาภะหรือนารายณ์บรรทมศิลป์ปัจจุบันไม่ได้ติดกับตัวปราสาทแต่เก็บรักษาไว้ณวัดสุพรรณรัตน์วัดบ้านพรานตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ แม้ว่าร่องรอยหลักฐานของภูฝ้ายจะหลงเหลือไม่มากนักแต่ด้วยทำเลที่ตั้งซึ่งสร้างปราสาทอยู่บนเขาลูกโดด ในฐานะศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนและเป็นสถาปนาภูเขานี้เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ในลักษณะเดียวกันนี้ยังปรากฏให้เห็นในหลายแห่งอาทิปราสาทพนมรุ้งปราสาทปลายบัตร1ปราสาทปลายบัตร2และปราสาทเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาลูกโดดด้วยเช่นกัน ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ที่พบในประเทศไทย ทับหลังหมายถึงแท่งหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่อยู่เหนือกรอบประตูทางเข้าในลักษณะเดียวกับคือเพื่อรับน้ำหนักของชั้นหลังคานิยมสลักลวดลายและภาพเล่าเรื่องต่างๆ ทับหลังจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการกำหนดอายุศาสนสถานแห่งนั้น และเป็นตัวบอกได้ว่าศาสนสถานนั้นสร้างขึ้นในศาสนาและลัทธิใด โดยเฉพาะชิ้นที่สำคัญที่สุด ทับหลังใช้เป็นตัวกำหนดอายุได้ดีที่สุด เพราะส่วนใหญ่จะสร้างขึ้น พร้อมกับตัวปราสาทและสลักด้วยศิลา จึงเป็นสิ่งที่คงทนถาวร รวมทั้งมีภาพเล่าเรื่อง และลวดลายประดับที่สามารถบอกวิวัฒนาการได้เป็นอย่างดี นารายณ์บรรทมสินธุ์มีลักษณะปรากฏเป็นพระวิษณุหรือประเทศไทยรู้จักในนามพระนารายณ์ หนึ่งในมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู สำหรับนิกายไวษณพนิกายแล้วเชื่อว่าพระองค์เป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประติมานวิทยาของพระองค์ในตอนนี้จะเล่าตอนที่พระวิษณุอยู่ในท่าบรรทมประทับบนพญานาค พระนามว่าเสสะหรือชาวไทยรู้จักกันในนามอนันตนาคราช เหนือเกษียรสมุทรที่พระนาภีมีดอกบัวผุดออกมาหนึ่งสาย และมีพระพรหมนั่งสมาธิบนดอกบัวที่ปลายพระบาทของพระองค์มีพระลักษมีคอยปรนนิบัติ การแกะสลักเล่าเรื่องราวนารายณ์บรรทมสินธุ์จะปรากฏพบตามปราสาทในวัฒนธรรมของโบราณ ที่มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 17 ตามปราสาทที่มีขนาดกลางและขนาดใหญ่ ทับหลังตอนพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่พบในบริเวณประเทศไทย และพบในจังหวัดศรีสะเกษดังนี้ 1. ทับหลังที่ปราสาทพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ 2. ทับหลังที่ปราสาทเปื่อยน้อย จังหวัดขอนแก่น 3. ทับหลังที่กู่สวนแตงจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร 4. ภาพแกะสลักที่ลำน้ำลำโดมใหญ่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี 5. ทับหลังที่พบจากศาลพระกาฬปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ 6. ทับหลังที่ปราสาทภูฝ้ายจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันเก็บไว้ที่วัดสุพรรณรัตน์ 7. ทับหลังที่กูแดง จังหวัดชัยภูมิ 8. หน้าบันปราสาทธาตุนารายณ์เจงเวง จังหวัดสกลนคร 9. ทับหลังที่ปราสาทเมืองแขก จังหวัดนครราชสีมา 10. ทับหลังที่กู่พระโกนาจังหวัดร้อยเอ็ด 11. ทับหลังที่ได้จากเทวสถานศาลพระนารายณ์จังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธสถานแห่งชาติพิมาศ 12. ทับหลังปราสาทตำหนักไทรจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธสถานแห่งชาติพิมาศ 13. ทับหลังพบที่วัดศรีสวายจังหวัดสุโขทัยปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง 14. ทับหลังจากปราสาทสกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษ 15. ทับหลังจากปราสาทห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษจากการสำรวจข้อมูลที่พบในปัจจุบันพบว่า ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ในวัฒนธรรมของโบราณพบเจอมากที่สุดที่จังหวัดศรีสะเกษโดยพบทั้งหมด 4 จุด